สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Palm's Day ครับ วันนี้กำลังจะไปทำงานครับ วันนี้เข้าออฟฟิศครับนะต้องเดินทางครับ แต่ว่าวันนี้ตื่นเช้าครับ แล้วก็เมื่อคืนครับหนักอีกแล้วครับ แม่งตื่นตีสี่อีกแล้วครับวิวตื่นขึ้นมาแบบเข้าห้องน้ำอีกแล้วโอ้โหเจ๋งมากสองวันติดแล้วเนี่ย แต่ว่ากูไม่อยากให้ร่างกายกูมันปรับตัวเป็นแบบนี้เลยวะเพลินบอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่ากินผักเยอะมันก็เลยแบบเหมือนมวลมันแบบมวลมันออกอะมวลมันพร้อมออกหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่าไม่โอเค ไม่ชอบไม่ชอบ ชอบนอนยาวๆ อยากนอนแบบนอนแบบอล่างฉ่างฉ่ำมากเลย คือถ้านับเวลารวมมันก็ก็ได้อยู่ประมาณ หกเจ็ด ชั่วโมงนะ คือเมื่อวานเข้านอนไวด้วย นอนประมาณห้าทุ่มก็นอนแล้ว เหมือนยังไม่ทันได้เล่น Wordle เลยก่อนนอนอะไรเงี้ย แต่ว่าคือกูอยากนอนต่อเนื่องไง กูไม่อยากแบบตื่นไปแบบแป๊บนึงแล้วโอ้โหแล้วมามันต้องขอให้มันหลับต่ออีกอะไรเงี้ย เออบางทีแบบตื่นระหว่างกลางคืนแล้วแบบมานอนต่อมันก็จะมึนๆเนาะ มันเหมือนจะเพลียๆเหมือนมันไม่ได้รอบมันอะเออก็อยากนอนยาวๆ ไม่รู้ต้องทำไง หรือว่ากินยาแบบแก้ท้องเสียไปเลย <laughs> อั้นไปเลยไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าวันนี้เดี๋ยวเราเข้าออฟฟิศนะ ซึ่งเราน่าจะไปถึงออฟฟิศก่อนทันเวลานะประมาณนั้นวันนี้ตื่นเช้าอยู่จะได้ แล้วก็ไม่เพลียด้วยยังโชคดีที่ตื่นกลางคืน แต่ว่าตื่นเช้ามาไม่เพลียเนาะแล้วก็ข้าวเช้าไม่มี เดี๋ยวไปกินครัวซองเหมือนเดิม น่าจะนะ หรือไม่ก็อาจจะกินอะไรอย่างอื่นก็ว่ากันไปโอเคไปเข้าออฟฟิศก่อนอรุณสวัสดิ์ครับ ไอ้เหี้ยเจอเฉย เฮ้ยทำไมบังเอิญเจอเพลินๆด้วย
ใช่
เฮ้ยตื่นเต้นตื่นเต้น
ไปกินอะไรกัน
ไม่รู้ เออเออกลับมาถึงห้องแล้วกลับมาถึงห้องเพลินแล้ว วันนี้เพลินไปรับด้วยโอ้โหรู้สึกดีมาก แต่ว่าเมื่อเช้าก็คือเพลินๆที่ปาล์มเล่าให้เพลินๆฟังอ่ะนี่เพลินๆอยู่ด้วยนะเพราะว่าวันนี้เพลินหยุดเพลินก็ได้สบายๆชิคๆอยู่ที่นี่ของกูก็คือเมื่อเช้านี่กูแบบเจอคนมากมายเลย คือแบบตอนที่อยู่บน เอ็ม อาร์ ที ไม่ได้เจอใครกูก็ดูโคนงโคนันไปใช่ป่ะแล้วพอเปลี่ยนรถขึ้น บี ที เอส กูเจอไอ้นี่เจอไอ้นิวนะนิวนี่เหมือนเคยออก vlog เราสักวันหนึ่งมั้งตอนที่ไปเที่ยวบ้านไอ้ดำหรืออะไรสักอย่างนึงก็ว่ากันไปเหมือนมันจะต้องไปทำงานที่บางนาแล้ว มันถามกูว่าเข้ากี่โมงกูก็บอกว่าเข้าสิบโมงแล้วแล้วแล้วมันก็บอกว่ากูเข้าเก้าโมงนะฮะนี่เก้าโมงครึ่งไอ้สัตว์มึงยังไม่ถึงอีก <laughs> แล้วมันก็แบบเออเออนั่นแหละกูสายอะไรเงี้ยก็ประมาณนั้นสนุกดีแล้วก็แล้วก็ไปเจอคนที่ทำงานนะในรถอีกก็เลยแบบเออวันนี้เป็นวันแห่งการเจอคนนู้นคนนี้เยอะแยะมากมายแล้วก็พอไปถึงที่ทำงานไอ้มิ้นบอกว่ามึงกูเจอพี่ต้าว่ะกูว่าวันนี้แม่งดวงกูดีว่ะกูว่ากูเอาแน่ว่ะวันนี้กูถูกหวยแน่เลย
พี่ตาคือใคร
พี่ต้าพี่ต้า ด็อกเลสอ่ะพี่ตาฟิตเฟ่อ่ะอ่าที่เขาไปทำงานสลากพลัดแล้วตอนนี้แล้วแล้วทีนี้พอเขาไปทำงานสลากพลัดแล้วไอ้นี่เจอแล้วมันก็บอกเป็นตุเป็นตาเข้าใจปะเป็นตุเป็นตา logic เขาก็แบบเฮ้ยถูกแน่วันนี้สรุปไม่ถูกเหมือนเดิมไปเฮียสามงวดงวดนี้แย่สุดเลยงวดนี้ไม่เฉียดไม่ใกล้ไม่อะไรเลยคือเจเจแม่งบอกว่าขอลุ้นตัวแรกก่อนตัวแรกเรามีหนึ่งสามเจ็ดเก้าแปดตัวแรกออกมาเป็นสอง <laughs> นี่ขนาดกระจายความเสี่ยงแล้วนะเข้าใจว่าแล้วก็เย็นนี้นี่เพลินซื้ออันนี้มาให้กินพวกนายไม่เห็นใช่ไหมขึ้น insert ไปมันคือข้าวมันไก่นะกูสั่งข้าวมันไก่ผสมจริงๆอยากกินข้าวมันไก่ตั้งแต่วันที่เรากินซุปกันแล้วเพราะว่าวันนั้นข้าวมันร้านนั้นมันเด็ดจัดแต่ว่าไม่ได้สั่งร้านนั้นนะวันนี้ก็คืออยากกินก็ได้กินประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวคงกินข้าวแล้วก็นั่งดูโปรอาร์ตก่อนนะโปรอาร์ตโปรอาทินี่อาทิโตไวจัดเลยว่ะเออแต่สมัยหนุ่มๆเลยคิดดูดิโอ้สุดๆผมพูดอะไรไม่รู้เรื่องนะวันนี้ กินข้าวก่อนดีกว่าเจ็บเข่าด้วยวันนี้
ข้าวเสร็จเรียบร้อยลืมถ่าย insert ให้ดูแต่ว่าน่าจะไม่เป็นไรนะมันก็คือข้าวมันไก่นะอิ่มอร่อยไปเสร็จเรียบร้อยนะหลังจากนั้นก็นั่งดูยูทง YouTube กันนะดูพี่รัฐไอ้นี่ไม่ใช่พี่รัฐดู ที ซี ที วี โคตรบันเกมต้องห้ามมันตลกสัตว์แล้วหลังจากนั้นก็คือนั่งเล่นเกมกันในระหว่างที่เล่นเกมก็คือเปิดไอ้ People You May Know ไปด้วยนะฟังหมอบัตเลกูก็แบบเชี่ยคือเป็นแบบที่เขาเล่าเลยก็คือพอเขาเล่าถึงเหมือนแบบสถานที่มาโยงกับเรื่องราวอ่ะมันทำให้เอ้ยรู้สึกว่าเออเราน่าไปนะคือมันรู้สึกว่ามันไม่ได้ไปยากแล้วแบบหลายๆสถานที่สำคัญมันอยู่ใกล้ๆติดๆกันในโซนทั้งพระนครตรงแบบใกล้ๆสะพานพุทธหรือว่าโซนวังหลังอะไรเงี้ยหรือว่าโซนชุมชนชาวจีนอะไรเงี้ยกูจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าที่จำได้ดีก็คือหลุมศพของหมอบัตลีเนี่ยของหมอบัตเล่บัตลีอะไรไม่รู้แต่เขาชื่อแบลลี่นะอยู่แถวเอเชียทีคซึ่งเอออันนี้น่าสนใจมากเพราะว่ามันเป็นที่ที่ไม่ใช่ที่ท่องเที่ยวแล้วคนก็ไม่ค่อยได้ไปกันแต่ว่าตรงนั้นน่ะเป็นหลุมฝังศพของนิกายนี้กูกูจำไม่ได้ว่าโปรเตสแตนต์ป่ะเออโปรเตสแตนต์เนี่ยแหละมั้งเออเป็นนิกายที่เขาฝังกันอยู่ตรงนั้นน่ะค่อนข้างเยอะแล้วก็มีหลายคนที่เป็นคนสำคัญก็เลยทำให้รู้ว่าเอ้ยนี่เรามีที่ที่เหมือนแบบที่จารึกเหมือนต่างประเทศเหมือนกันนะว่าที่ตรงเนี้ยบุคคลสำคัญเคยอยู่นะอะไรเงี้ยซึ่งบุคคลสำคัญในที่เนี้ยสำคัญกับประวัติศาสตร์ของประเทศไทยเลยนะเว้ยคือสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าหมอบัตเลเนี่ยเขาทำอะไรเนี่ยคือนอกจากเขาจะเป็นเรียกว่าเป็นพระบิดาแห่งการตีพิมพ์มันมันมันก็จะเวอร์วังไปปะวะกูไม่แน่ใจแต่ว่าเขาเป็นคนนำการตีพิมพ์แรกๆในไทยมาแป้นพิมพ์แรกของไทยเนี่ยที่พิมพ์หนังสือเขาเป็นคนนำคนแรกด้วยเออ <laughs> ซึ่งไม่ได้ทำด้วยคนไทยแต่ว่ามีมีการ cooperate กันมีการช่วยกันทำงานนะแล้วก็มีการพิมพ์หนังสือค่อนข้างเยอะแยะมากมายแล้วก็เป็นหมอด้วยรักษาโรคโรคอะไรนะกูลืมชื่อโรคฝีฝีดาษมั้งเออมีการปลูกฝีอะไรเงี้ยเออยุคนั้นคือแบบ สุดยอดสุดยอดแจ่มแจ้งใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูได้ครับ People You May Know ตอนนั้นสนุกดีแล้วก็เป็นการใช้เวลา double ที่รู้สึกดีนะก็คือฟัง People You May Know ไปด้วยแล้วก็เล่นเล่นเกมตาดิวไปด้วยวันนี้ได้เล่นแบบวันสองวันเองนะชิวๆแล้วก็เออฉันมีอันนี้หนึ่งอย่างเอามาให้พวกนายดู นี่ฉันฝากเพลินสั่งมา และแล้วฉันก็ได้ครอบครอง Cybertruck กับเขานะดีใจมากๆเลย คือไออันเนี้ยคือกูอยากได้มาสักพักใหญ่ๆแล้วกูรู้ว่ามันมีนะมันมีตัวย่อแต่มันไม่ใช่แบบแบบของที่ถูก secret อะไรสักเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็เลยรอรอว่ามันจะมีซีรีส์นี้ออกมาไหมพอเห็นว่ามันมีโมเดลสามใช่ไหมฉันก็คิดว่าเอ้ยมันมีแน่ๆเลยก็รออีกแป๊บหนึ่งก็มีจริงๆด้วยซึ่งเหมือนกูไปเห็น IG ใครสักคนหนึ่งอะรุ่นน้องกูไม่ไหวมั้งนะสักคนหนึ่งอะที่แม่งแบบถ่ายรูปถ่ายรูปอะไรเงี้ยเออแล้วมันแบบมันเก็บครบเลยโมเดล Y โมเดลสามอะไรเงี้ยกูก็เอ้ยแต่ว่าวันนั้นที่ไปดูโมเดล Y อะจริงๆใจกูนะกูชอบโมเดล Y ตัวเก่านะที่ไม่ใช่ตัวใหม่ที่ไม่ใช่ตัว Highland อะเป็นสีขาวมากกว่าก็เลยวันนั้นมันไม่มีสีขาวก็เลยยังไม่ได้ซื้อเออเดี๋ยวไว้จะไปเก็บนี่กูกลายเป็นคน เก็บซีรีส์เทสลาไปแล้วคือโทมิก้าเนี่ยเพลินเก็บมาก่อนกูแบบค่อนข้างยาวนานมากแต่ว่าไออันนี้เอาไว้เป็นแรงบันดาลใจสำหรับกูที่กูอยากได้มันมากๆคือกูค่อนข้างชอบ Cybertruck มากๆชอบมานานแล้วแต่ว่ามันไม่เข้าไทยสักทีคือจริงๆแล้วเขามาให้ดูกูก็ไปดูนะมันมี vlog หนึ่งวันหนึ่งที่กูไปดูแต่ว่าแบบมันไม่เปิดขายอ่ะมันก็ไม่ไม่รู้ราคาอะไรเงี้ยแต่คิดว่านะราคามันน่าจะแบบแพงอยู่อ่ะแบบหลักสามล้านสี่ล้านขึ้นอ่ะไม่แน่ใจนะแต่ว่าถ้าสมมติว่าต่ำต่ำลงมาต่ำสองล้านเนี่ยโอ้ยเริ่มน่าสนใจเริ่มน่าสนใจผมจะพยายามตั้งใจทำงานนะครับกัดฟันเก็บเงินผมอยากได้รถในฝันคือถ้ารถในฝันตอนนี้นะที่แบบมันดูจะเป็นไปได้ที่กูจะซื้อก็คือคันนี้เลยนะยอดเยี่ยมรู้สึกดีมากฝากเปิดซื้อมาแต่ว่ายังไม่ได้แกะเลยยังไม่ได้แกะดูข้างในแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าแกะออกมาแล้วมันจะเป็นอย่างอื่นบ้าง <laughs> แต่ว่าอันนี้ถือว่ามันใช่ไว้ก่อนนะรู้สึกดีรู้สึกดีแต่ว่าเป็นร้านของแท้ที่เฟิร์นซื้อมาก็วันนี้ก็น่าจะลาจากกันไปเท่านี้ครับวันนี้ทำงานไปเปื่อยชิวๆกันมายาวๆเลยก็ยังไงขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะวันทำงานก็อาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรเยอะแยะมากมายก่ายกองเพราะว่าฉันก็ไปเปื่อยทำงานก็ว่ากันไปนะเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ